สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่า การชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกมีส่วนช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจ และเติมเต็มหัวใจได้อย่างไร ในช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดของวัน เราจะได้เห็นความงามที่ธรรมชาติมอบให้ วันนี้ผมมีคำตอบที่น่าทึ่งมาฝากทุกคน ในช่องสรุป ห้า จบใน หกร้อย วิครับ เพื่อนๆอาจจะมีทั้งที่เดาถูกหรือรู้อยู่กันก่อนแล้ว แต่รับรองว่าเพื่อนๆต้องได้ความรู้เพิ่มเติมจาก หกร้อย วิต่อไปนี้แน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ ห้า นะครับ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเซเรนเกติ ประเทศแทนซาเนีย ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่การเป็นแหล่งรวมสัตว์ป่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ยังมีฉากพระอาทิตย์ตกที่สวยงามราวกับภาพวาด เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแดงสดใส ตัดกับเงาของต้นอะเคเชีย และฝูงสัตว์ที่กำลังกลับบ้านเพื่อนๆคิดว่าการได้ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่มีความพิเศษแตกต่างจากการดูที่อื่นๆอย่างไร ความพิเศษของการชมพระอาทิตย์ตกที่เซเรนเกติ คือบรรยากาศและเสียงของธรรมชาติที่รายล้อมเราอยู่ครับ ในช่วงเวลาที่ท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสี เราจะได้ยินเสียงคำรามของสิงโต เสียงร้องของนก และเสียงของช้างที่กำลังเดินกลับบ้าน ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้เราได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่และงดงามของธรรมชาติอย่างแท้จริงนอกจากนี้แสงอาทิตย์ยามเย็นยังช่วยขับให้สีของท้องฟ้าและผืนป่ามีความสวยงามมากขึ้น ทำให้การชมพระอาทิตย์ตกที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลก และยังเป็นการเติมเต็มประสบการณ์ซาฟารีได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ เดินทางกันต่อมาที่อันดับ สี่ ครับ นั่นคือวัดนครวัดประเทศกัมพูชา สถานที่ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลก และเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม การได้ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจที่สุดในชีวิต เพราะแสงอาทิตย์ยามเย็นจะส่องกระทบกับยอดปราสาท และผิวน้ำในคูรอบวัดทำให้เกิดเงาสะท้อนที่สวยงามราวกับภาพวาด เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า การชมพระอาทิตย์ตกที่วัดนครวัด มีส่วนช่วยในการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของเขมรได้อย่างไร การชมพระอาทิตย์ตกที่วัดนครวัดเป็นมากกว่าแค่การชมความสวยงามของธรรมชาติครับ แต่ยังเป็นการเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีต เมื่อเราได้เห็นแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบกับหินแกะสลักที่บอกเล่าเรื่องราวของเทพเจ้า และวีรบุรุษในตำนานทำให้เราได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอมโบราณ และได้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาที่ถ่ายทอดออกมาผ่านงานศิลปะและสถาปัตยกรรม การได้ชมพระอาทิตย์ตกที่วัดนครวัด จึงเป็นการเติมเต็มความรู้ และประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว และเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงอยู่ในอันดับที่ สี่ ของเราครับ มาถึงอันดับ สาม กันแล้วนะครับ นั่นก็คือทัชมาฮาลประเทศอินเดีย อนุสรณ์สถานแห่งความรักที่สร้างจากหินอ่อนสีขาวนวล ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ การได้ชมพระอาทิตย์ตกที่ทัชมาฮาลถือเป็นประสบการณ์ที่โรแมนติกที่สุดในโลก เพราะแสงอาทิตย์ยามเย็นจะส่องกระทบกับหินอ่อนทำให้ตัวอาคารเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีทองอร่าม เพื่อนๆคิดว่าการชมพระอาทิตย์ตกที่ทัชมาฮาลมีส่วนช่วยในการทำความเข้าใจความรักและความซื่อสัตย์ได้อย่างไร การชมพระอาทิตย์ตกที่ทัชมาฮาลเป็นมากกว่าการชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมครับ แต่ยังเป็นการได้สัมผัสถึงเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าชาจาฮาน ที่ทรงสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระมเหสีที่รักของพระองค์ การได้เห็นแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ส่องกระทบกับทัชมาฮาลทำให้เราได้รู้สึกถึงความรักและความซื่อสัตย์ที่อยู่เหนือกาลเวลา และยังช่วยให้เราได้เรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของความรัก ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม และยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ การชมพระอาทิตย์ตกที่ทัชมาฮาลจึงเป็นการเดินทางที่ช่วยเติมเต็มหัวใจ และจิตวิญญาณ และเป็นประสบการณ์ที่ควรไปสัมผัสสักครั้งในชีวิตครับ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ กับอันดับ สอง นั่นก็คือ แกรนด์แคนยอน สหรัฐอเมริกา หุบเขาที่ยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุดในโลก ซึ่งเกิดจากการกัดเซาะของแม่น้ำโคโลราโดมาเป็นเวลาหลายล้านปี การได้ชมพระอาทิตย์ตกที่นี่ถือเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งที่สุดในชีวิต เพราะแสงอาทิตย์ยามเย็นจะส่องกระทบกับชั้นหินสีต่างๆทำให้เกิดเฉดสีที่สวยงามและหลากหลายราวกับภาพวาด เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่า การได้ชมพระอาทิตย์ตกที่แกรนด์แคนยอนมีผลดีต่อสุขภาพจิตของเราอย่างไร การชมพระอาทิตย์ตกที่แกรนด์แคนยอนมีผลดีต่อสุขภาพจิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อครับ เพราะการได้อยู่ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติทำให้เราได้รู้สึกถึงความสงบและผ่อนคลาย และยังช่วยลดระดับความเครียดและความวิตกกังวลได้อีกด้วย นอกจากนี้การได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลา ยังช่วยให้เราได้เรียนรู้ที่จะชื่นชมความงามของโลกใบนี้ และได้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ เพื่อส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไป การชมพระอาทิตย์ตกที่แกรนด์แคนยอนจึงเป็นมากกว่าการพักผ่อน แต่ยังการเดินทางที่ช่วยเติมเต็มพลังงานบวก และช่วยให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งสถานที่ดูพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดในโลก นั่นก็คือหมู่เกาะซานโตรินี ประเทศกรีซครับ เกาะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของบ้านสีขาว และโดมสีน้ำเงินที่ตั้งอยู่บนหน้าผาหิน ซึ่งเป็นฉากหลังที่สมบูรณ์แบบสำหรับการชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในโลก เพื่อนๆ คิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้การชมพระอาทิตย์ตกที่ซานโตรินีได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เหตุผลที่การชมพระอาทิตย์ตกที่ซานโตรินีได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องก็คือ บรรยากาศที่โรแมนติกและสวยงามราวกับภาพฝันครับ เมื่อดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม แดง ชมพู และม่วง ส่องกระทบกับบ้านสีขาว และทะเลอีเจียนสีน้ำเงินเข้มทำให้เกิดภาพที่สวยงามและน่าประทับใจที่สุดในชีวิต นอกจากนี้การได้นั่งชิลๆในร้านอาหารหรือบาร์ที่ตั้งอยู่บนหน้าผา และได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม พร้อมกับคนรักทำให้การชมพระอาทิตย์ตกที่ซานโตรินี เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและโรแมนติกที่สุดในโลก และเป็นเหตุผลว่ามันถึงยังคงอยู่ในอันดับที่หนึ่งของเราครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ ห้า อันดับสถานที่ดูพระอาทิตย์ที่สวยที่สุดในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ การชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือตกเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่า และสิ่งสำคัญที่สุดคือการเดินทางไปสัมผัสด้วยตาของคุณเอง ถ้าใครฟังแล้วชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ